ในสุดทาง Samsung ก็ปล่อยมือถือ ห้าจี ในราคาหมื่นต้นๆ ออกมาให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกสรรกันเลยคุณผู้ชม แต่ว่าถึงกระนั้นแล้วเนี่ย Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องให้เราต้องพูดคุยกันพอสมควรเหมือนกันว่าเขาเหมาะสมกับราคานี้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ และนี่คือรีวิว Samsung Galaxy A สี่สิบสอง ห้าจี ค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา จุดขายของตัวนี้นั้นก็คือเรื่องของการใช้ ห้าจี คุณผู้ชมในราคาหมื่นต้นๆของทาง Samsung นั่นเอง ซึ่งออกมาเนี่ยเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีมือถือราคาไม่แพงใช้ที่เป็น ห้าจี จากแบรนด์ Samsung คุณผู้ชม ตัวนี้ด้านหลังนะมีคนแซวว่ามันเป็น สาม ชั้นก็คือเหมือนหมู สาม ชั้น อันนี้อันนี้มันอยู่ที่คนจะมองจริงๆคุณผู้ชมว่ามันเป็นแบบไหนสำหรับการออกแบบที่มันเหมือนมีจุดๆๆอยู่เป็นหลายๆชั้นแบบนี้ ซึ่งนั่นถามนดุดนะนดุดว่ามันก็สวยดีนะ แต่บางคนอาจจะมองว่ามันไม่ชอบยิ่งเรื่องของดีไซน์เป็นเรื่องของรสนิยมคุณผู้ชมด้านล่างคุณผู้ชมมี ยู เอส บี Type C รูเสียบหูฟัง สามจุดห้า แล้วก็ด้านบนมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะคุณผู้ชมด้านขวามือมีปุ่ม volume rocker แล้วก็ตัวของ power button นั่นเองส่วนด้านหน้านั้นดีไซน์อาจจะดูงงๆไปหน่อยกับปี สองพันยี่สิบ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมติ่งหยดน้ำถึงกลับมาอีก ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่ามือถือราคาไม่แพงหลายรุ่นเนี่ยก็จะมีตัวกล้องเนี่ยอยู่ในจอแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังยังเป็นติ่งหยดน้ำอยู่ อันนี้น่าดุดงงมากเหมือนกันว่าทำไม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ติดใจอะไรมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ และสำหรับลำโพงของรุ่นนี้นะคุณผู้ชมจะมีเพียงแค่ตัวเดียวด้านล่างเท่านั้นนะจ๊ะ ด้านบนเนี่ยจะไม่มีลำโพง ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องทั้งหมด สี่ ตัว แต่เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปทีละ part แล้วกัน การออกแบบตัวนี้นะคะก็คือถือจับเนี่ยก็คือถนัดมือดีไม่มีปัญหาอะไร มีความโค้งมนอยู่เล็กน้อย แล้วถ้าเกิดคุณใส่เคสเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีความหนาขึ้นเหมือนกันในตัวของความกว้าง อันนี้คุณผู้ชมลองไปจับของจริงดูก่อนก็ได้นะว่าเหมาะกับมือแล้วหรือเปล่าเนาะ ต่อมาในส่วนของชิปเซ็ตนะครับคุณผู้ชม Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ก็แน่นอนเป็นรองตัวของ Snapdragon เจ็ดหกห้า แน่นอน แต่ว่าเท่าที่ดุดลองใช้ดูเนี่ยนดุดว่าแยกด้วยตาไม่ค่อยออกเท่าไหร่ คือมันก็ดูมีความเนียนตาดี แล้วก็การเล่นเกมต่างๆเนี่ยนดุดทดสอบหลายเกมมาก อย่างตอนที่พรีวิวจัดตัวของ แอล แอล วาย Lift ให้คุณผู้ชมได้ดูกันไป ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ก็คือ หกสิบ เฟรมเกาะตลอด พับจี อาร์ โอ วี หรือว่า Genshin Impact เองก็ตามแต่เนี่ยก็เล่นได้ แต่ Genshin เนี่ยมันพูดกันเยอะแล้ว หลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นเกมเหมาะกับเล่นคอมมากกว่าพี่มันไม่ควรเล่นบนมือถือ แล้วคุณอยากจะเล่นคร่าวๆก็ปรับกลางๆ หรือปรับสูงนิดหน่อยได้ อันนี้ยังโอเคอยู่ ถ้าปรับสูงมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้smooth มากสักเท่าไหร่ดังนั้นคุณผู้ชมก็ต้องลองเลือกดูว่าเราเป็นเกมเมอร์ขนาดไหน คือนั่นดูว่าชิปเซ็ตตัวเนี้ยมันไม่น่าเกลียดเลย แล้วด้วยความที่จอมันเป็น เอช ดี ปุ๊บเนี่ยมันทำให้อ่าเหมือนกับการแบกของตัว จี พี ยู เนี่ยมันน้อยลงนะพอจอเป็น เอช ดี plus ปุ๊บมันเลยกลายเป็นว่าเล่นเกมได้ลื่น แล้วก็สามารถรักษา frame rate ได้เป็นอย่างดี แต่ความคมชัดมันไม่ถึง Full เอช ดี อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปลองตัดสินใจดูว่าตรงนี้ถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรบ้าง แต่เรื่องเล่นเกมหายห่วงแน่นอน แล้วก็จอ เอช ดี Plus แบตเตอรี่ทนพอสมควรเลย แล้วก็เล่นเกมได้ลื่นกว่าปกติพอสมควรเลยเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกันกับ ซี พี ยู ตัวนี้กับบนจอ Full เอช ดี หรือแม้กระทั่งตัวของการควบคุมความร้อนตัวนี้ก็ไม่ร้อนมากสักเท่าไหร่เช่นกันนะสำหรับหน้าจอตัวนี้นะผู้ชมมาพร้อมกับจอ หก หกจุดหก นิ้ว และที่โดนขยี้กันหนักเลยก็คือว่าความละเอียดจอเนี่ยเป็นระดับ เอช ดี Plus เท่านั้นเอง เอช ดี Plus กับราคานี้สำหรับนดุดเองก็ก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์หรือว่าประหลาดใจไม่น้อยเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยนดุดดูสเปคจากทางต่างประเทศมาคุณผู้ชมเนี่ยกดกดดูเนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยมันเป็นแบบ Full เอช ดี คุณผู้ชมนะเป็น Super AMOLED Full เอช ดี ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร ได้ยินกระแสมาก็เลยลองเข้าตัวของแอปพลิเคชันอย่าง ไอ ดี เอ หกสี่ เพื่อเช็คเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าจอของเขาเนี่ยเป็นจอแบบ เอช ดี Plus จริงๆด้วย ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าประหลาดใจมากๆที่เป็นแบบนั้น แล้วก็จอเนี่ยยังเป็น Super AMOLED อยู่ คือจริงๆนะคุณผู้ชมยังไงเนี่ยมันก็ควรจะเป็น Full เอช ดี นะ พูดยังไงมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น ราคาเนี้ยมันไม่ควรได้จอ เอช ดี Plus และในปีเนี้ย สองพันยี่สิบ แล้วก็ยุคของ ห้าจี ด้วย ถือว่าประหลาดใจ แต่อาจจะเพราะว่าเขาอยากจะทำราคาให้ดีขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคราวนี้คุณผู้ชมมาดูตัวจอภาพบ้าง เนื่องจากว่าจอภาพของ Samsung เนี่ยถ้าพูดถึงสีสันเนี่ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนั่นแหละคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าเราจะสามารถดู YouTube ได้เพียงแค่ระดับ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือว่าระดับ เอช ดี เท่านั้นเอง อันนี้เป็นจุดพิจารณาที่โดนขยี้กันหนักพอสมควรเหมือนกัน ถามว่าคุณภาพจอดีไหม ดี สีสวยไหม สวย ทัชสกรีนเป็นยังไง ดี แต่ว่าความละเอียดไปไม่ถึง Full เอช ดี ตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าแหมมันน่าจะเป็น Full เอช ดี จริงๆ ถ้าใครไม่ติดก็ลองดูจากตรงนี้ ถ้าใครติดก็ตามนี้เลยเนาะ ก่อนจะข้ามไปหัวข้อถัดไปก็ต้องมีคนคำถามว่าเอางี้พี่ผมจะดู Netflix ในระดับ เอช ดี ได้หรือเปล่า ดูได้นะจ๊ะ ดูได้ปกติเลยนะอืมอันนี้ก็คือตัวของ Netflix ของเรานั่นเอง เนี่ยแสดงผลสีดำมันสวยมากๆเลยเนี่ยซัมซุงคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้แหละหน่วยความจำรุ่นนี้ให้มาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกคุณผู้ชมแล้วก็แรมนั้นอยู่ที่ แปด กิก อันนี้คือปกติแล้วนะไม่มีอะไรพิเศษ คราวนี้มาดูส่วนของกล้องถ่ายภาพบ้าง อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่นิรุตประทับใจมากสุดในเครื่องนี้เลยก็ว่าได้ ปกติซีรีส์ที่อยู่ราคาประมาณนี้ที่เราเคยเห็นก็จะเป็นพวก เอ ห้าหนึ่ง เอ เจ็ดหนึ่ง อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม ซึ่งกล้องถ่ายภาพเนี่ยก็ถ่ายออกมาโอเค แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่กล้องค่อนข้างสวยเลย กล้องหลังของเขาประกอบไปด้วยเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน Macro ห้า ล้าน แล้วก็ Depth ห้า ล้านคุณผู้ชมในขณะที่กล้องหน้านั้นจะมีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนั่นเอง ตัวภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเนี่ยนี่ดูถ่ายออกมาได้หลากหลายมากๆคุณผู้ชมอยากให้ดูภาพไปพร้อมๆกันนะ ดูจากการถ่ายภาพทั้งเลนส์ Ultra Wide เลยแล้วก็เลนส์ปกติเนี่ยจะเห็นว่า หนึ่ง สีสันไม่ค่อยเพี้ยน dynamic ค่อนข้างดี แล้วก็การถ่ายรูปตู้ปลาอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าจับภาพได้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชมกับราคาประมาณนี้ ชอบตอนที่แบบไปถ่ายเสื้อผ้าหรือว่าไปถ่ายอะไรแบบนี้เนี่ยสีสันมันดูสวยงามดี แต่ก็ยังติดโทน warm ๆอยู่นะคุณผู้ชม อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบก็คือว่าในระหว่างที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถสลับเลนส์ Ultra Wide กับเลนส์ปกติในเวลาถ่ายได้นะ ซึ่งดูถ่ายให้ดูเป็นภาพนี้นะ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าได้ดูถ่ายเป็นเลนส์ปกติ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นเลนส์ Ultra Wide ซึ่งแน่นอน Ultra Wide อาจจะถ่ายที่แสงน้อยได้น้อยกว่าตัวของเลนส์ปกติ แต่ก็ยังเห็นภาพที่อยู่ในโทนใกล้เคียงกันและสวยงามมากๆ อันนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะในเรื่องของงานวิดีโอ แต่ วิดีโอของรุ่นนี้ไม่สามารถอัด หกสิบ เฟรมได้ ซึ่งราคาประมาณนี้ควรจะอัด หกสิบ เฟรมได้แล้ว แต่ตัวนี้ทำไม่ได้นะ มีระบบ Super Stable หรือว่าตัวกันสั่นมาให้ อันนี้ก็พอชดเชยได้บ้าง แต่นดูคิดว่า หกสิบ เฟรมควรจะมีนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีนะจ๊ะ อัดได้ โฟร์ เค สามสิบ เท่านั้นเอง คราวนี้มาดูตัวของกล้องหน้าบ้างคุณผู้ชม กล้องหน้าเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยนดุดก็ชอบเหมือนกัน ถ่ายออกมาโอ้โห skin tone ออกมาสวยเลยทีเดียวคุณผู้ชมทำออกมาได้ดี ภาพคมชัดสวยงามมากๆ ตัวนี้จะแตะโฟกัสไม่ได้นะคุณผู้ชม แตะไปจะเป็นการวัดแสงโอเคไหมอืมดังนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่นดุดชอบมากที่สุดและในส่วนของการใช้เครื่องนี้เพราะว่ากล้องของเขามันดีมากเลย ถ่ายปุ๊บสวยเลยอ่ะเออถ่ายออกมาดีมากๆนะใครที่อยากได้โทรศัพท์ที่เป็นแนว Samsung กล้องสวยและรองรับ ห้าจี ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ไปเลย เพราะในจุดเดียวที่คุณอาจจะพูดกันถึงเยอะหน่อยอย่างเช่นตัว Full เอช ดี เนี่ยยังไงคนก็ต้องพูดถึง ยังไงก็คุณก็ต้องโดน แต่ว่าถ้าเกิดคุณรับได้แต่มันจะเป็นโทรศัพท์ที่ดีเครื่องหนึ่งเลยนะอ่ะโอเคไหมแต่นดูว่ามันก็ควรเป็น Full เอช ดี จริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวจะหาว่าอวยไงก็มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะโอเค คราวนี้มาดูในเรื่องของ network บ้างนะครับผู้ชมรุ่นนี้รองรับตัวของ ห้าจี จริงๆ แล้วก็คือสามารถใช้งาน ห้าจี ได้ แล้วก็ตัว Wi-Fi เนี่ยรองรับถึง Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งความเร็วนั้นดีเยี่ยมมากๆ แบตเตอรี่รุ่นนี้คุณผู้ชมให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ การใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้บอกเลยว่าทั้งวันเนี่ยผ่านสบายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไงก็ผ่านสบาย แต่ว่านัดดุดคิดว่าจริงๆแล้ว Samsung น่าจะเริ่มพัฒนาชาร์จเร็วที่เป็นมาตรฐานใหม่นะคือขั้นต่ำไม่ควรเป็น สิบห้า แล้วนั้นนัดดุดคิดว่าอย่างน้อยต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบ แล้วนั้นก็ฝากทาง Samsung เนี่ยลองพัฒนาในตัวของชาร์จเร็วให้ดีขึ้นนิดหนึ่งจะได้ทัดเทียมกับหลายๆเจ้าด้วยที่ตอนนี้แข่งกันแบบดุเดือดเหลือเกินนะสรุปเลยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับ Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้าจี ตัวนี้ตัวที่เป็นประเด็นมากที่สุดอย่างเรื่องจอเนี่ยจริงๆจอมันดีนะคุณภาพดีเลยแหละทัชสกรีนก็ดีเลยแหละเพียงแต่ว่าเป็น เอช ดี Plus ในราคานี้ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนต้องเพ่งเล็งตรงจุดนี้เป็นสำคัญเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองข้ามได้ว่าอ่ะอย่างน้อยฉันก็เครื่องร้อนน้อยลงเล่นเกมดีขึ้นหรืออะไรเองก็ตามแต่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโอเครับกับตรงจุดนี้ได้คุณก็ซื้อนะกล้องดีมากนะคะแบตเตอรี่ดีมากรอมแรมให้มาเยอะ ซี พี ยู ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะติดนิดนึงก็คือดีไซน์มันอาจจะดูย้อนยุคไปหน่อยนะดูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเดี๋ยวนี้หลายๆเจ้าก็พยายามกลับมาทำติ่งหยดน้ำซะอย่างนั้นน่ะเอ๊ะไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่ามันจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่หรือเปล่าอันนี้ดูดุดไม่แน่ใจแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบ Samsung Galaxy เอ สี่สิบสอง ห้าจี ตัวนี้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกดูข้างล่างหนึ่งก็แล้วกันนะจะได้พูดคุยกันได้สำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้นดุดก็ต้องลำลาไปแล้วคุณผู้ชมตัวนี้จริงๆโอเคนะแล้วก็จุดพิจารณานดุดเองก็บอกหมดแล้วหวังว่าทุกคนจะซื้อมือถือได้ถูกใจคุณผู้ชมก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ลำลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย